ตรงนี้เอาทิ้งไว้นะเนี่ย
บ่มีหยังแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
เราเนี่ย
ถ่ายไม่ติดเว้ย
ใส่นี่ใส่นี่โอ๊ตนี่ห่อใส่นี่แล้วก็เอาเดี๋ยว
ครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ไซร่าสันตอกออกหมายทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ออกหมายกันนะครับ เอ่อนครนายกนะครับมาถึงหมายประมาณทุ่มกว่าๆทุ่มสี่สิบนะครับสสพี่หนึ่ง แม่บ้าน สาไกยูไนเต็ดไหนวะอ๋อสาไกไปแล้วมั้ง อ่ะครับวันนี้มาดูผลงานนานาผลงานนะครับนานาว่าจะมีผลงานให้ดูเปล่านะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับ จะไปลามป่าเขา
เดี๋ยวลามป่าเขานะ
<laughs> ไปครับ ไต่ติวไต่พาย
ถ้ามันก็
ลง
ท้ายรถก็ได้นะแถวแถวท้ายรถน่ะ
เราท้ายรถก็ได้นั่นแม่
เออ
หมาไม่เอา
ตรงนี้เดี๋ยวป่าเดี๋ยวไฟไหม้ลามไม่รู้ว่า
ไป ไปมันๆครับ นี่ครับนั่นนะ ไต่ติวไต่พายนะครับ เขาสุดเขาจวด ใส่สวยๆครับ อ่าเปิดงานมาแรกครับ โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับแต้มแรกครับ แต้มสองครับ ไต่ติว เปิดกล่องมาทันครับพี่น้องเฮ้ยมันโดดมาไว้หมด เอาครับ เอาปิดงานใต้ติวเออ สีหางสวยๆนี่ครับ ใต้ติวใต้พายนะครับ น้ำหมอกกำลังลงครับ อ่ะพักต่อก่อน งามมาเลยยางค้าเนี่ย เอา หมาเฮาพี่น้องเฮ้ย เฮาแมวเนี่ย โอ้โหลก น้ำอีก ไม่เห่าไม่ยอมหยุดเลยบ้าเนี่ย อ่าครับ อ่าจูแบนครับ เต็มหัวเลยพี่น้อง กกหางครับ สามดามตอก ใส่งาม หนูแม่ บัจะเปิดกล่องเปิดบทันครับมันมาแหง ก็เลยใส่เลย หายครับ ก็พอได้อยู่ ตื่นเสียงกล่องเลยครับพี่น้อง เปิดเมื่อไหร่เลยกล่องเปิดเลื่อนนี่ ว่าได้หนูสองสามตัวแล้วครับนั่นตื่นเสียงกล่องไหม นี่ก็เลยบอกเปิดเลยครับนี่ ขอไป อ่ะอยู่แบนไฟหัวครับ มันตื่นเสียงกล้องครับพาดหนูไปสองสามตัวตื่นมันเปิดเสียงกล้องดังตึ้ง แต่ขนาดเขาปลดเซฟมันยังตื่นเนาะ นี่ครับ หนูมันแล่นเข้ามาแห้งๆแล้วแล่น นี่เสียงกล้องแล่นหนีไปครับ ไอ้โอ้ตัวนี้อาจจะบ่มีคลิปด้วยครับอาจจะเอาหนูบัดนี้ มันตีสามแล้ว ตีตีสามแล้ว เน้นเอาหนูนะครับอ่ะ ใส่สวยๆเนาะ เทียบกับด้ามตอกครับพี่น้อง เรื่อยๆครับ โอ เคครับ ทางข้ามครับ ทางข้ามเมือง นกขาสิบ่ขึ้นแล้วครับ โอ้ย อย่าแลกันครับ ไปต่อ
ไม่ได้เขาทำงาน จัดสวน กับสวนของบริษัท
เนี่ยไป
ไหน
เงินคนละหนึ่ง
กรุงเทพ
ไป
ไอ้รถคันหน้านนไปส่งต้นไม้
โอ้ย เพลียเลย
ผมอยู่สวนนิมนต์วันคลองสิบห้านะ
ปืนผมห่างไว้นะวางเงินด้วย
อ๋อนี่มนต์วันเนี่ยเหรอ
เออสวนนิมนต์วันคลองสิบห้า
โอ้ยว่าอะไรหูหูความแต่ว่า
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่เนี่ย
ว่าที่ห้าตัวป้า
เนี่ย
โอ้ตามคนละไป
ได้กี่ตัว
ตัวหนึ่งพุกสี่ตัวเอง
กี่ตัว
สี่ห้านี่แหละ
แต่ว่าหนูต้องสาว
เนี่ย
ฝั่งนู้นมีคนลงก็บอกป่ามีรอยคนเต็ม
เออร้อย
โอ้ว่ามันยางไปกวนหมูจึงเด่น
ร้อยคนลง
ร้อยลอยต่างๆผมจะมือหึงบู
อ่า
เพราะปลูกดิ้งไปข้างนั้นเนาะ
เนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้แล้วแหละ
โอ้เป็นหนึ่งก็ได้เยอะนี่
นั่นน่ะ
โอ้น้องขามเบื่อเลย
ถ้า
เนี่ยของวัด
ถ้ายิงโดนทุกตัวนะแปดตัว
ของวัด สามแต้มซ้ำกันเนี่ยพี่กับน้องกับแฟน
ที่ไม่โดนน่ะ หนูหนูฮุกหนูฮุกไอ้ตรงนู้นน่ะสาม
บุย
อืม
สี่ตัว
เทียบไอ้โดไอ้
อืม
แล้วก็ตรงนี้อีกสองตัว
ไอ้ไอ้ทัดไอ้เอกไอ้ทศ
เออ
ฮะ
โอ้โหใจ
โอ้ทั้งพูดกันมานี่กันตัวเดียวนะ
ใจสั่น
นี่ไงพ่อค้าขายตอก
ตอกร่วง
แต่แต่ละ
เอาไว้ไอ้มั่งดิ
เฮ้
แต่ราคามันสูง
ตอกร่วง ครับ
เท่าไหร่
เดี๋ยวน้ำกันนี่
ราคาถ้าตอกก็ สี่ร้อยแล้วมั้ง
ออกสี่ร้อย
สี่ฮะอ่า
ดอกนี่นะ
ครับเริ่มต้น
อ่า
อันเดียวนะ
อันเดียวอ่ะ
แต่อันอันนั้นพันกว่า
อันนี้นะ
ถ้า
อันนั้น
ถ้าลานแบบเนี้ยเนี่ยพันกว่าเนี่ย
พันสอง
โอ้โห
อ่ะสองอันนั้นไอไออันเดียวเนี่ยพันสองอันนี้ไม่รู้เท่าไหร่อันนี้พันเดียว
มัน มันแล้วแต่
มันได้แต่ไม้ครับไม้
พันสี่บ่
ตาม
ไม้ลานมันมันทำยาก
ตามมันทำยากป่ะ
แต่ละ
อืม
เอาพวก
นี่ก่อน โอ้แสดงว่าน้ำตาเสี้ยนเลย
สวยเลยเนี่ย
ฟันนู้ ฟันทุกๆเนี่ย โอ้โห
ครับ
แห้งสิวะ พอน้ำใส่อีกบ่
ตีไหนละ
เอา
ตีสี่
เอาน้ำใส่ไอ้นั้น ถังอื่น
ฮะ
เอาน้ำใส่คือ เติมเงินข้างนอกเลย
โอ้เมื่อกี้นี่กึบมาเป๊กหนึ่ง เติม โอ้แสดงว่า มาจากไหนถือว่าปานเป๊กๆ
พอบอกแกว่าเนี่ยที่เอามอไซค์มาเนี่ยแกร้องขอเลย
ไม่เอาหลังมาไปจอดแถวหน้าบ้านเลยหมอไม่ได้เหงา
ไม่เห็นแกถ้าเห็นแกก็บอกแกแล้ว
ครับเห็นมั้ย
หนูแล้วเจ๊ยี่ไปกินกาแฟไปมันนำเย็นรัว
ต้มไม้ยืนบ่ต้มไม้
ได้จากเขาไหน
เกิดเจก่อน
ครับ
ครับ
ย่า
พี่บอกไปฮับบ้างสิ
พี่ตัวมาครับ บอกไหมครับ พี่บอกครับ
เราเคยนอนตีไปดู
เยอะเลย พี่ก็
เนี่ย
ครับ ตัวนี้ได้ตัวด้วยเนี่ย ตัวนี้บอกอยู่ โอ้ ของมีหนึ่งตัวนี้
เยอะเปล่า
ไม่ได้เลย
เอาอะไรมากันพวก
ได้หนู คนละตัว
ใช้ผมในแก
อืม
ไม่เจอหนู
ไป ครับ
ซอยผมได้เจี๊ยลงเลี้ยวจากตัวไปดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวแพ้ ไปเหมือนพอดีไปไง
ฮะ
ไปเบิดพอดีนะ
ไปยัง มา
ล้นมึงเลยตรงยาวๆนั่นละ มันเป็นหนูพุก
โอ้ไม่เฮ้ย
หนูเปียด
เดี๋ยวนี่กัน
เดี๋ยวที่บ้านผมขอตัวนะ
แบบนี้
บินเข้าปากเข้าคอ
ได้กี่ตัวเนี่ยยี่สิบตัวเลยมั้งเนี่ย
ยี่สิบกว่าอยู่
เออ
ก็มีเบ็ดนี่ อันใส่ว่าได้ไปเลาะซื้อเบ็ด
เบิดเบิดเบิด
ถ่ายยังไงเอ้า
สามตัว ตัวน้อยตัวหนึ่ง
ดูผลงานวันนี้
อ๋อตัวนี้บ่ยัง คือว่าเอาตัว
ตรงนี้เอาทิ้งได้ไหมเนี่ย
บ่มีหนังแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไง
เช้าเนี่ย
อืม
ถ่ายไม่ติดเว้ย
ใส่นี่ใส่นี่โอ๊ตนี่ห่อใส่นี่แล้วก็เอาเดี๋ยว
เอาครับสรุปผลงานเช้าวันอาทิตย์นะครับห้านาฬิกาเศษ ผลงานวันนี้ครับ โอ้ไฟกระเบิดพอดีตัวนี้โอ้เบิดดูเบิด
โอ้ได้ เบิดคืนอยู่ไฟผมก็ได้ชาร์จไปในเดียวนึง
นี่ ไม่แห้วครับไม่แห้วกับที่หนึ่ง
เหล็กเหล็กเหล็ก
ไม่แห้วไม่แห้ว
นี่ก็ได้
อ่าที่หนึ่งไม่
ไฟฉายก็ได้ทั้งคืนไง
ไปครับเคลียร์เครื่องไม้เครื่องมือ
วันนั้น วันนั้นไม่ได้ชาร์จ
ครับผม ขอบพระคุณที่รับชมนะครับบัวแห้วครับเมื่อนี้